เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกรงกังสดาลโดยคุณนักเขียน somethingblue ตอนที่ 14 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 14 ความหวัง อาหารมื้อค่ำไม่ได้หรูหรากลายเป็นมื้อพิเศษเมื่อที่ปกรู้ว่ากังสดาลไม่ได้เตรียมไว้แค่เพราะเขาบอกว่าจะกลับบ้านเร็ว ชายหนุ่มไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายจะใช้เงินเดือนที่ได้เพียงน้อยนิดเพื่อฉลองกับคนใจร้าย เหมือนความหวังสว่างขึ้นที่ปลายอุโมงค์ ที่ปกชวนกังสดาลคุยจนดึกพวกเขานอนเตียงเดียวกันกอดกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีซะจนไม่อยากให้รุ่งเช้ามาถึง แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกินอิ่มจนเกินไป หรือทำงานหนักเกินกว่าร่างกายจะทนไหวที่ปกถึงได้พลอยหลับไปพร้อมกับที่มีกังสดาลอยู่ในอ้อมแขน เป็นเช้าที่กังสดาลลืมตาขึ้นพร้อมกับหัวใจที่อิ่มเอมเขาระบายยิ้มจางตอนที่เห็นคนผิวเข้มยังนอนหลับสนิทอยู่ตรงหน้าที่ปกอยู่ด้วยกันจนเช้าเป็นครั้งแรก และนั่นทำให้รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก แต่ความรู้สึกสุขใจอยู่เพียงครู่เดียวแล้วก็จางหายไป เมื่ออ้อมกอดที่โอบรอบเอวไม่ได้อุ่นสบายเหมือนคืนที่ผ่านมา ผิวเย็นร้อนเผาตรงบริเวณที่มือของอีกฝ่ายทาบทับไว้ ปก ที่ปก เขาพยายามปลุกคนที่ไข้ขึ้นสูงให้ตื่นทว่าที่ปกยังคงหลับตานิ่งจนกังสดาลเริ่มใจเสีย สิ่งแรกที่คิดได้คือรีบใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวคนป่วยให้อุณหภูมิลดลง เปลือกตาสีเข้มค่อยๆลืมขึ้น ความเย็นจากผ้าเรียกสติที่ปกได้บ้าง ไหวหรือเปล่าปก เสียงเรียกเต็มไปด้วยความเป็นห่วงไม่ปิดบัง ปวดหัวนะ ไปหาหมอดีกว่านะ เดี๋ยวก้างโทรถามพี่ประสิทธิ์ให้มาช่วยพยุง แต่ไม่ทันที่กังสดาลจะลุกขึ้นจากข้างเตียง มือของเขาก็ถูกรั้งไว้ไม่ให้ไปไหน เสียงแหบแห้งขอน้ำกับยาแก้ปวดที่เก็บอยู่ในกล่องยาสามัญเหมือนเด็กดื้อ ถ้าไข้ไม่ลดต้องไปหาหมอนะ คุณเป็นห่วงผมเหรอ ห่วงสิคนทั้งคน คนตัวเล็กทั้งเช็ดตัวประคองป้อนยาแล้วยังสั่งอาหารอ่อนสำหรับคนป่วยมาให้เขาโดยไม่ต้องร้องขอ เพียงเท่านั้นที่ปกก็อยากป่วยให้นานขึ้น สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะดี อะไรเหรอ เป็นไข้สักอาทิตย์ ห้ามเลยนะปกไม่สบายแบบนี้กั้งใจไม่ดีเลย รอยยิ้มจุดขึ้นที่มุมปากของคนป่วย คำพูดคำจาเหมือนสมัยที่ยังคบกันไม่มีผิด กังสดาลชอบดุทั้งที่ไม่น่ากลัวสักนิดส่วนตัวเขาเองก็แกล้งดื้อให้อีกฝ่ายโมโหเล่น จะได้เห็นหน้าตาน่ารักน่าหยิกให้ชื่นใจนานๆปกไม่สบายทีไรเป็นหนักทุกที กังไม่เชื่อหรอกว่าแค่กินยาจะหาย ไม่หายหรอก งั้นไปหาหมอดีกว่า แต่ถ้าบุรุษพยาบาลจบตรงนี้ อาจจะอาการดีขึ้น คนป่วยหน้ามึนชี้ที่แก้มพลางเอียงรอหน้าตายผิดกับคนที่เฝ้าไข้ที่หน้ายู่ใส่ทั้งที่ป่วยจนเสียงแหบแห้งยังจะเล่นไม่รู้เรื่อง ก็ไปให้คุณ แล้วก้างก็กลืนคำนั้นหายไป ที่ปกเองก็นิ่งไปไม่ต่างกัน เพราะพอเดาได้ว่าคนตัวเล็กเกือบจะพูดอะไรออกมา แล้วความรู้สึกกระอักกระอ่วนก็คลายลงเมื่อกังสดาลโน้มลงมาแต่ริมฝีปากบนแก้มสากเหมือนโยนความคิดก่อนหน้านี้ทิ้งไป กังสดารู้สึกผิดต่อฝ่ายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรัก แต่ก็เห็นแก่ตัวเกินกว่าจะทำให้บรรยากาศตรงหน้าเลือนหายไป และผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่ตั้งใจ อีกข้างได้ไหม หนวดทิ่ม ประโยคยียวนตามประสาคนรักหลุดออกจากปากตอนที่กังสดาลยู่หน้าใส่เท่านั้นที่ปกก็ยิ้มจางก่อนจะจูบลงบนหลังมือบุรุษพยาบาลจำเป็นอย่างโล่งใจ ถ้าย้อนกลับไปได้เขาจะไม่ลากเชอรินเข้ามาทำให้กังสดาลสับสนเลย ปมที่ถูกผูกไว้ให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งความรู้สึกของกังสดาลเชอรินและตัวเขา ไม่ใช่ไม่คิดถึงคำพูดที่เชอรินท้วงเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แต่เขาควรถามสาเหตุที่กั้งหายไปจากชีวิตในช่วงนั้นจริงๆเหรอ ถ้าคำตอบไม่เป็นอย่างที่หวังที่ปกจะยังเผชิญหน้ากับความจริงได้หรือเปล่า ฤทธิ์ยาทำให้เปลือกตาของคนคิดหนักปิดลงเข้าสู่นิทราเพื่อพักผ่อน ขณะที่กังสดาจัดโทรศัพท์บอกคนขับรถว่าวันนี้ที่ปกลงไปไหนไกลจากเตียงไม่ได้ เขานั่งยิ้มให้กับที่ปกเวอร์ชั่นคนป่วยคิดถึงวันเก่าๆที่อีกฝ่ายมักจะอ้อนให้ทำนั่นทำนี่ไม่หยุดคนป่วยขี้น้อยใจกังสดารู้ดี กังลาไม่ได้เหรอ เสียงออดอ้อนตอนที่ที่ปกเป็นไข้ทำให้ใจอ่อนเกือบทุกครั้ง กังมีเทสแต่สัญญาว่าจะรีบกลับนะ ใครจะอยากปล่อยให้ปกอยู่บ้านคนเดียวทั้งที่ไม่สบายแบบนี้ โทรไปให้อาจารย์เลื่อนเทส พูดเล่นใช่ไหมเนี่ยอาจารย์ได้บอกว่าไม่ต้องมาสอบเลยนะสิ คนป่วยซุกหน้าลงกับตักงองแงไม่ยอมให้เขาไปเรียนจนเกือบเป็นเรื่องแต่นานๆครั้งจะได้เห็นที่ปกทำตัวน่ารักจนอยากเก็บไว้ไม่ให้ใครเห็น แล้วโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะก็สั่นปลุกกังสดาจากความทรงจำอันหอมหวาน ชื่อบนหน้าจอเป็นเขาคนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย กังสดาไม่รู้ว่าเชอรินรู้ตื้นลึกหนาบางแค่ไหนจึงเลือกที่จะไม่รับสายและเดินออกจากห้องไปเงียบๆพร้อมกับภาพร่างของคนที่หลับอยู่บนเตียง กว่าที่ปกจะฟื้นจากฤทธิ์ไข้ก็เกือบเที่ยง ตื่นมาเขาก็ไม่พบกังสดาลอยู่ข้างตัวแล้วหน้าจอมือถือแสดงว่ามีสายที่ไม่ได้รับเป็นของคิมหัน1สายและอีก2สายเป็นของเชอริน เขากดดูในห้องแชทแล้วตอบกลับคิมหันก่อน ก่อนจะพิมพ์ข้อความตอบกลับอีกคนที่ตอนนี้คงร้อนใจกว่า
เป็นอะไรมากไหมปก ไม่รับสายเราเลยคิมบอกว่าไม่สบายและไม่เข้าบริษัท เดี๋ยวเราไปหานะ
กินยาไปเพิ่งตื่น เป็นโชคของเขาที่เชอรินตอบกลับในทันที
กำลังจะออกจากบ้านปกอยากได้อะไรไหม เดี๋ยวรับปกไปหาหมอดีกว่า
ผมมียาเก่าอยู่ คิดว่าจะกินยาอีกชุดแล้วนอนต่อ
เขายังชั่วหรือยังอะ
ดีขึ้นมากแล้ว น่าจะงดทำงานดึกสักพัก คุณไม่ต้องเป็นห่วง
งั้นเราไม่กวนดีกว่า ถ้าเป็นอะไรโทรหาเราได้ตลอดเลยนะ
แม้จะไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่เชอรินคงเข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ในทุกประโยค ช่วงเวลาที่หยุดคิดว่าจะโต้ตอบบทสนทนายังไง ทำให้ที่ปกรู้ว่าตัวเองกลายเป็นคนใจร้ายไปแล้วเขาเคยบอกว่าเชอสามารถเข้าออกที่นี่ได้ตามต้องการแต่วันนี้เขาไม่สามารถพูดแบบนั้นได้อีกแล้ว ที่ปกถอนหายใจระบายความอัดอั้นพลางมองไปที่ประตู ไม่รู้ว่ากั้งจะเห็นสายเรียกเข้านี้ด้วยหรือเปล่า ประตูห้องนอนเปิดออกพร้อมกับกลิ่นอาหารที่โชยมาเตะจมูก หางตาปะทะเข้ากับกระดาษขาวที่มีเส้นดินสอร่างไว้เป็นรูปเป็นร่างที่ปกตรงไปหยิบมันขึ้นมาดู ยังเป็นกั้งแสนซนคนเดิมจริงๆตื่นแล้วเหรอ กำลังคิดว่าถ้าไม่ตื่นเองคงต้องปลุกขึ้นมากินข้าว ไข้ลดลงบ้างไหมปก กังสดาลละมือจากอาหารที่เพิ่งจัดใส่จานก่อนเดินตรงไปยังร่างสูงเขารีบวางหลังมือลงบนหน้าผากของอีกฝ่ายวัดอุณหภูมิแล้วก็ถอนหายใจออกมาเบาๆอย่างโล่งอก ไข้ลดแล้วแต่อย่าเพิ่งอาบน้ำเลยนะ เช็ดตัวไปก่อนค่อยอาบน้ำอุ่นพรุ่งนี้เช้าแทน แอบวาดรูปอีกแล้ว กังสดาลหน้าเสียเขาลืมไปเลยว่าฐานะในตอนนี้กับเมื่อก่อนต่างกันมากที่ปกคงไม่ชอบใจที่เขาแอบวาดภาพไว้แน่ๆถ้าปกไม่ชอบวันหลังกั้งไม่วาดแล้ว ผมยังไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย เขาแตะลงบนปลายจมูกมนแทนการดุ เตรียมอะไรไว้ให้ผมกินบ้างเนี่ยหิวจะแย่เลย พูดพลางวางกระดาษแผ่นนั้นลงตรงที่เดิม ข้าวต้มหมูสับใส่เต้าหู้ไข่ทีแรกกั้งว่าจะสั่งให้กินแต่พอดีมีของในตู้เย็นเลยทำเอง จืดแน่ ไม่สบายอยู่กินที่ย่อยง่ายหน่อยดีกว่า เมื่อวานกินอย่างราชาวันนี้ยาจกชัดๆถ้าหายดีแล้วค่อยกินมื้อใหญ่กันอีกก็ได้ งั้นครั้งหน้าผมเลี้ยงเอง อาหารที่กังสดาลทำรสชาติกลางๆไม่ได้จืดจนเกินไปอย่างที่ที่ปกคาดไว้ในตอนแรก ดูเหมือนคนตัวเล็กจะทำอาหารเก่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากเพราะเขากินจนต้องขอเติมอีกถ้วย คุณทำอาหารเก่งขึ้นนะ จริงเหรอ ดีใจจัง ฝึกทำให้ใครกิน อยู่ๆเจ้าของบ้านก็หน้าตึง เสียงเข้มขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่คนตอบกลับยิ้มน้อยๆเหมือนยิ้มให้ตัวเองมากกว่าที่จะมอบให้คนอื่น ฝึกทำกินเองนี่ล่ะ เพิ่งเริ่มฝึกตอนที่ปกกลับดึกจะได้ไม่ว่างจนเกินไป พอได้ยินคำตอบที่น่าพอใจสีหน้าของที่ปกก็ดีขึ้น ทีแรกเขานึกว่าการแสดงฝึกเพื่อเป็นเจ้าสาวเต็มตัวแต่พอได้ยินว่าไม่ใช่ อารมณ์ที่ขุ่นมัวก็กระจ่างขึ้นง่ายๆจนตลกตัวเอง ปกยิ้มอะไร เมื่อกี้ยังขมวดคิ้วอยู่เลย ทำงานเหนื่อยแล้วยังหัดทำกับข้าวอีกแทนที่จะพักผ่อน ที่ปกเปลี่ยนประเด็นแทนการพูดเรื่องน่าอายของตัวเอง ก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแล้วถ้าทำกินเองก็ได้ประหยัดไปตั้งเยอะ เงินเดือนน้อยไปเหรอ คนตัวเล็กส่ายหน้าเพราะเงินเดือนที่ได้รับเทียบกับพนักงานที่เรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดมันมากเกินไปด้วยซ้ำ กั้งเพิ่งรู้ตัวว่าทำอะไรไม่เก่งเลยสักอย่าง เคยคิดว่าโชคดีที่ได้เรียนอย่างที่ชอบ ได้เปิดแกลเลอรี่อยู่ท่ามกลางงานศิลปะที่ตัวเองรัก แต่มันกลับไม่มั่นคงเลยความรู้ที่จะใช้เอาตัวรอดก็แทบจะไม่มี แนนสอนงานกั้งตั้งเยอะเลยนะแถมยังบอกอีกว่าวันไหนถ้าแนนลาไปพักร้อน กั้งคงทำงานแทนได้แล้ว วันนั้นกั้งภูมิใจมากเลยเหมือนตัวเองเก่งขึ้นอีกระดับ และอยู่ๆก็อยากทำอาหารขึ้นมาเฉยๆ คิดแล้วก็ต้องลงมือทำเลยถูกไหมล่ะ ที่ผมไม่คิดว่าแค่เป็นผู้ช่วยเลขาจะทำให้มุมมองชีวิตของกังสดาเปลี่ยนไปขนาดนี้ ไม่ใช่แค่กั้งที่ภูมิใจในตัวเอง แต่เขาก็รู้สึกว่ากังสดาโตขึ้นแบบก้าวกระโดด แค่ไม่กี่อาทิตย์ก็ได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วล่ะ กั้งจะหัดหลายๆอย่างปกอยากกินอะไรเป็นพิเศษบอกได้เลยนะ คนที่กำลังตื่นเต้นกับผลงานชิ้นโบแดงระบายยิ้มที่ปกไม่ได้พูดจาแย่ๆอีกแล้ว และเขาก็ได้โอกาสดูแลคนที่รักอีกครั้งเพื่อไถ่โทษที่เคยทำถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เวลาที่เหลือในสัญญาดำเนินไปอย่างราบรื่นแบบนี้จนถึงวันสุดท้าย แม้ว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์หวังแต่กังสดาลก็ภาวนาให้เป็นแบบนั้น เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่14นะครับ ตอนนี้มันก็ไปได้ดีนะ การหาเรื่องหาราวอะไรมันก็ไม่มีแล้วนะก็คือแบบ ลดลงไปเยอะมองเป็นกั้งคนเก่า แต่ผมว่ากั้งไม่ได้คิดอะไรแน่นอนเพราะว่ารู้ว่าที่ปกมีเชอรินแล้วแต่ความเป็นจริงคือที่ปกกับเชอรินไม่ได้เป็นอะไรกันนะและตอนนี้กั้งกำลังคิดไปเองด้วย ส่วนเชอก็รู้ดีว่าคนที่ที่ปกสนใจก็คือกั้งคือตอนเนี้ย <laughs> ไอคนที่จะไม่เหลือใครอาจจะเป็นที่ปกหรือเปล่าวะ ก็ติดตามตอนหน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน somethingblue ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะ จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด